ครับ สวัสดีครับมื้อนี้พามาเบิ่งนะครับ ไก่ไส้งอนลอยหรือ ปอยงอนนะครับ ลูกผสมก็มีนะครับ กับของทางสุ่มนะครับ นี่ครับเลิกงานมาตอนเย็นๆนะครับเลิกงานมาตอนเย็นวันนี้บ่มีโอนะครับ มาให้เขาอาหารไก่นะครับ นี่ครับ เยอะมากครับตอนนี้ครับ ทั้งลูกผสมทั้งลูกลอยนะครับ นี่ครับฝากติดตามนะครับ พาชมครับ มื้อนี้ฟ้าครึ้มฝนตกครับ พื้นที่อาจจะแฉะนิดนึงนะครับ นะครับ ครับ ตอนนี้กำลังจะให้อาหารนะครับตอนนี้ พาชมกันครับ มีทั้งลูกผสมและลูกลอยนะครับสำหรับไส้งอนนะครับ ครับ ฝากพี่น้องติดตามนะครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนำขอบคุณที่รับชมทุกคลิปนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้พามาเมืองไกล ลูกผสมและลูกลอยของไส้งอนลอยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ ครับติดตามกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ